วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการแขวนพระคู่บารมี โชคดีตลอดกาลนะครับ ถูกโฉลกโชคมหาศาลสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าผู้ที่เกิดปีชวดในวันพฤหัสนะครับ เป็นผู้ที่อุดมไปด้วยโภคทรัพย์ หรือเรียกว่ามีบุญเก่าอยู่นั่นเองมากมายเลยนะครับ ต้องบอกว่าการทำให้ชีวิตไม่ล้มลุกคลุกคลานมากนักสำหรับคนที่เกิดวันเดียวกับเทพที่รักษาเท้าขวาอันหมายถึงความยั่งยืนยืนหยัดมั่นคงนั่นเองนะครับ ทำให้การตั้งตัวได้รวดเร็วนะครับสำหรับคนที่เกิดปีชวดวันพฤหัสนะครับ แต่เนื่องจากเทพผู้รักษาเท้าขวาเป็นอริกับเทพที่คุมใจเรานั้นไว้นะครับ จึงทำให้มักจะไม่ค่อยรอบคอบในการตัดสินใจนะครับ เป็นเหตุให้เสียทรัพย์และไม่ทันคิดเสมอนะครับ ผิดพลาดได้บ่อยๆ เพราะความใจร้อนใจเร็วนั่นเองนะครับ ควรมีขวดน้ำหรือดื่มน้ำจิบน้ำบ่อยๆ ก่อนตัดสินใจนะครับ ไม่ว่าจะทำกิจการงานเล็กการใหญ่ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นจึงแขวนพระที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคนปีชวดวันพฤหัสก็คือ พระปางสมาธิคู่กับพระราหูอมจันทร์นะครับ หรือพระอมพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ จะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับ ต้องบอกว่านี่คือการแขวนพระถูกโฉลกโชคมหาศาลสำหรับคนปีชวดวันพฤหัสนะครับ ให้แขวนพระราหูไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนวัดไหนก็ได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผม และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ